มาเรียนรู้ เรื่อง ส่วนประกอบของต้นไม้
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมา ให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมา ให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูทัศน์
สวัสดีค่ะเด็กๆ และคุณครูมิ้ว
ในช่อง
คร
ครูทัศน์ Channel อีกแล้วค่ะ
ูทัศน์ Channel อีกแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูทัศน์และคุณครูมิ้วจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะครูทัศน์
เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะคุณครูมิว
อ่าภาษาอังกฤษเรียกว่า tree ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้คุณครูทัศน์และคุณครูมิวจะพามาชมส่วนประกอบของต้นไม้ เด็กๆรู้ไหมนะว่าต้นไม้นี่มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราเริ่มจากอะไรคะคุณครูมิว
อ่า เริ่มจากแกนหลักเลยนะคะก็คือ ลำต้นค่ะ
อ่าลำต้นนั่นเองนะคะถัดจากลำต้นลงมาข้างล่างคืออะไรคะ
อ่าส่วน
อยู่ใต้พื้นดินอยู่ใต้พื้นดิน
ส่วนข้างล่างเลยนะคะก็คือรากนั่นเองค่ะรากของต้นไม
ตรงนี้สำคัญ้มากเลยนะคะรากของต้นไม้เป็นที่ดูดอาหารไปหล่อเลี้ยงให้กับต้นไม้ของเรานั่นเองถัดจากลำต้นจะมีอะไรนะที่แตกออกไปอะคุณครูมิว
อ่าจะมีกิ่งก้านของต้นไม้นะคะแล้วก็จะมีใบนั่นเองค่ะ
อ่ามีใบไม้ด้วยนอกจากใบไม้แล้วมีอะไรอีกคะที่เป็นแบบสีสวยๆหน่อย
อ่าก็จะมีสีสวยๆที่อยู่ตามใบไม้ก็คือมีดอกไม้ค่ะ
อ้าวดอกไม้ ต่อจากดอกไม้พอออกดอกเสร็จก็จะเป็นอะไรคะคุณครูมิว
เป็นผลไม้นั่นเองค่ะ
อ่ามีผลไม้ประกอบด้วยนะคะเด็กๆอันนี้คือส่วนประกอบหลักๆของต้นไม้เลยนะคะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้แต่ละชนิดแต่ละประเภทก็จะมีการจำแนก ชนิดที่แตกต่างกันไป
ใช่แล้วค่ะ
จำแนกประเภทของแต่ละ พืชของแต่ละต้นไม้นะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะมีความรู้มาฝากแต่สำหรับวันนี้เราเรียนเรื่อง
เรื่องส่วนประกอบของต้นไม้นั่นเองค่ะ
เด็กๆอย่าลืมนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปคุณครูทัศน์และครูมิ้วจะมีคำศัพท์ส่วนประกอบแต่ละ ส่วนให้เด็กๆดูรู้จักเรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมทำกิจกรรมใบงานที่ได้รับมอบหมายไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วถ่ายภาพมาให้ครูทั้งสองท่านได้ชมด้วยได้ตรวจดูว่าเด็กๆทำถูกต้องไหมหรือว่าเด็กๆทำระบายสีได้สวยหรือเปล่าคุณครูทั้งสองท่านก็อยากรู้ใช่ไหมคะคุณครูมิ้ว
ใช่ค่ะรอชมอยู่นะคะ
อ่าสำหรับคลิปนี้เป็นไงคะ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะเด
ไปแล้วค่ะ
็กๆบ๊ายบา ย
เด็กๆก็ได้เรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้ไปแล้วนะคะ และต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
Trunk, trunk.
ลำต้น ลำต้น
Root, root.
ราก ราก
Result, result.
ผล ผล
Flower, flower.
ดอก ดอก
Blade, blade.
ใบ ใบ
เก่งมากค่ะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ